ของ มหาเศรษฐีทั้งหลายครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าจากงานของคุณโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ สร้างมาตรการต่างๆเรื่องของ tariff ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ปั่นโลกอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามหาเศรษฐีหลายรายเนี่ย ถึงขั้นเจ๊กอักนะใช้คำว่าอะไรเดียจุกกันไปเลยทีเดียวนะเพราะว่าเวลหรือความมั่งคั่งเนี่ยลดลงแต่ไม่เป็นแบบนั้นกับคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ครับเพราะว่าคุณปู่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรียกว่ามหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยเป็นอันดับ 4 ของโลกนะปัจจุบันแกก็อายุ 94 ขวบแล้วนะเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกที่มีความมั่งคั่งสุทธิและยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับปรากฏว่าคุณปู่เนี่ย ต้องพูดว่าปัจจุบันนะครับเวลเพิ่มขึ้น 11,500 ล้านดอลลาร์หรือเกือบ 4 แสนล้านบาทครับรวมทั้งหมดเป็น 153,500 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 5.3 ล้านล้านบาทโอ้โหเยอะจริงๆนะอันนี้คือเวลของคุณปู่นะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์สินบางส่วนก็ลดลงแหละแต่ว่าลดลงไปประมาณ 14,500 คือถ้าไม่นับลดเนี่ยจริงๆอาจจะบวกมากกว่านี้ด้วยนะนี่ขนาดลดไปแล้วก็ยังติดบวกอยู่นะ ต้องบอกเลยว่า จากระดับที่เคยสูงสุดเนี่ยในรอบ 5 ปีที่แล้วก็ลดลงมานิดนึงแล้วกันนะขณะที่มหาเศรษฐี คนอื่นๆที่ติด 500 คนแรกเนี่ยสูญเสียความมั่งคั่งสุทธิรวมกัน 5 แสนล้านดอลลาร์หรือราวๆ 17.36 ล้านล้านบาทก็คือ จากนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะก็ทำให้มหาเศรษฐีกว่า 499 รายเนี่ย ขาด เขาเรียกว่าความร่ำรวยหรือความมั่งคั่งลงไปนะ แต่ว่าคุณปู่เนี่ย ยังร่ำรวยเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้มาดูกันนิดนึงครับว่าอะไรคือสาเหตุครับที่ทำให้วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยยังคงเพิ่ม ความรวยหรือความมั่งคั่งเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ก็ต้องบอกว่าความแข็งแกร่งของ Berkshire Hathaway นะครับก็คือเขาเป็นบริษัทโฮลดิ้งใช่ไหมแล้วก็แม้ว่าหุ้นจะร่วงลงบ้างแต่ว่า ก็ยังถือว่าปรับตัวได้ดีมากในตลาดสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของธุรกิจเครือข่าย ที่แกถือไว้ทั้งหมดนะโดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ธุรกิจประกันภัยครับซึ่ง ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะทาง Berkshire เนี่ยมีเงินสด ถึง 334,000 ล้านดอลลาร์ เยอะมากๆนะแล้วก็ ต้องบอกเลยครับว่า เงินสดระดับนี้เนี่ยมีทั้งเงินสดบวกกับตราสารหรือว่า ตัวที่เทียบเท่าเงินสดเนี่ย ขึ้นสูงสุดตั้งแต่ปี 2024 นะตั้งแต่แกรู้ตัวนะครับว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยหลังจากที่ผลออกก่อนที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะก่อนที่จะสาบานตนเนี่ยก็มีการปรับพอร์ตครับเรื่องที่2ของแกก็คือว่าแกปรับพอร์ตครับในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาครับอย่างแรกเลยทุกคนก็จะงงมากเลยนะตอนที่แกทำก็คือทยอยลดการซื้อ ลดการถือหุ้น Apple มากกว่า 60 ล้านหุ้นแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นการลงทุนที่ใหญ่สุดของ portfolio ของ Berkshire นะครับแล้วก็ลดหุ้น Bank of America ลงอีก 34% นะจาก พันล้านหุ้นนะเหลือ 680 ล้านหุ้นซึ่งหลังจากที่ตัว Berkshire เนี่ยถอนหุ้น 2 ตัวนี้ออกหรือขายออกไปเนี่ยก็ทำให้ราคาหุ้นเนี้ยค่อยๆย่อลงทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจิ๊กซอว์มองกลับลงไปเนี่ยเราก็คงพบว่าอ๋อเห็นภาพค่อนข้างชัดแล้วใช่ไหมเพราะว่ามันมีการ สั่งนำเข้าสินค้าจาก จีนมาขายในอเมริกาโดยเฉพาะ Apple เพราะ Make in China มาโดยตลอดนั้นถ้าทรัมป์ขึ้นเนี่ยปัญหาก็คือขึ้น tariff แน่นอนอันนี้มีคนวิเคราะห์มาโดยตลอดอย่างยาวนานนะแต่ไม่รู้ว่า คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะโหดขนาดนี้นะมันก็เลยทำให้แกเนี่ยรินขายออกมาเรื่อยๆแล้วก็เทขายออกมาเรื่อยๆนะครับก็เลยเป็นการจัดพอร์ตครั้งยิ่งใหญ่นะแล้วก็ลดการกระทบหรือว่าความเสี่ยงเนี่ยตอนตลาดขาลงได้อย่างมีคุณภาพนะครับอันนี้คือแนวความคิดแล้วก็วิธีการตัดสินใจของแก รวมไปถึงแนวความคิดการลงทุนสวนกระแส เพราะว่า แกเนี่ยมีแนวความคิดที่ค่อนข้างตรงข้ามกับนักลงทุนส่วนใหญ่ครับบัฟเฟตต์เนี่ย จะยึดหลักนี้ครับ กลัวเมื่อคนอื่นโลภแล้วก็โลภเมื่อคนอื่นกลัวครับพอคิดกลับข้างกันเนี่ย แกยังใช้กลยุทธ์การลงทุนระยะยาวครับแกมองว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่ซื้อมาขายไปแบบวันนี้พรุ่งนี้ครับแกมองว่าการถือหุ้นเนี่ย ที่ diversify ไปในหลายๆอุตสาหกรรมแล้วก็ถือในระยะยาวครับอย่างน้อย10ปีขึ้นไปเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีเพราะตลาดเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตในระยะยาวครับไม่ใช่แบบวันสองวันพอแล้ว take profit เงี้ยแกไม่ได้เป็นคนแบบนั้นครับนั้นวิธีการก็คือว่าแนวความคิดที่สำคัญก็คือว่าแกเลือกบริษัทคุณภาพครับแล้วก็เน้นการลงทุนในธุรกิจที่มีคุณภาพมีการได้เปรียบคู่แข่งอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นโคคาโคล่าโค้กนะครับแล้วก็อย่าง American Express เนี่ยที่ถือครองมานับกว่าทศวรรษแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดการลงทุนสวนกระแสของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ในการลงทุนของคุณปู่ไปนะครับว่าเอ้ยมันเขาก็คิดแบบนี้นะซึ่งจริงๆก็ไม่ต่างจากเราเพียงแต่ว่ากล้าทำหรือเปล่าแล้วก็ตัดสินใจได้เฉียบคมหรือเปล่าจากข้อมูลที่มีนะครับสรุปครับ บัฟเฟตต์เนี่ยขายหุ้นไปกว่า 34,000 ล้านนะครับในปี 2024 แล้วก็กอดเงินสด ไว้ถึง 334,000 ล้านดอลลาร์ก็คือเงินสดบวกกับที่ขายไปรวมกันเนี่ย 334,000 ล้านเพื่อนๆคิดว่า เขากำลังรอซื้อธุรกิจอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขากำลังเตรียมรับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่นะครับก็คือ recession หรือเปล่าก็เลยเก็บรวบรวมเงินสดเอาไว้ อันนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าคุณปู่จะโชว์ ศักยภาพของการลงทุนครั้งนี้เป็นยังไงนะครับเพื่อนๆคิดไงกับกลยุทธ์ของคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับ อ่ะก่อนไปก็สวัสดีคุณทัชชี่แล้วก็คุณโบอิงนะครับสวัสดีครับ ดีใจนะครับ มาไลฟ์สายแล้วเพื่อนๆยังมาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่นี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดนี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ